ก็โอเคนะครับ ก็อยู่กับผม koya นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ กับ Minecraft MiniGame Challenge นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Challenge กันนะครับ เราอยู่กับแขกรับเชิญสองคนนะครับ นั่นก็คือวินกับกอนะครับ ส่วนใครอยากดูมุมมองอื่นที่เป็นของวินหรือของกอนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ช่องไว้นะครับ ก็ไปติดตามเขาได้นะครับ ช่องเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ที่บอกว่าเพิ่งสร้างนี่ก็คือเพิ่งสร้างจริงๆนะครับ เพิ่งสร้างก่อนเปิดคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ
เกม
ไปติดตามได้นะครับ ผมจะขึ้นไว้ข้างบนนี้เลยนะครับ ถ้าใครพิมพ์แล้วหาไม่เจอก็ตรงล่างคำอธิบายใต้คลิปก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องไว้นะครับ ก็กดไปติดตามได้นะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าผมจะมาทำ challenge อะไร วันนี้ผมก็จะมาทำ challenge เก็บเวลนะครับ ให้ถึงเวลยี่สิบก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะนะ แต่ถ้าใครคิดว่ามันง่ายคิดผิดแล้ว วันนี้เราจะมาอยู่ใน challenge โลกแห่งความมืดด้วยนะครับ คือทั้งโลกก็จะเป็นความมืดนะ แล้วเราก็ต้องเก็บเวลให้ถึงเวลยี่สิบนะครับ ให้ถึงก่อนก็จะชนะไปนะครับ แล้วซีรีส์นี้คือซีรีส์ minigame challenge เราก็จะเก็บแต้มนะครับ จนไปถึงมินิเกมที่ร้อยนะครับ แล้วเราจะมาดูว่าใครจะมีแต้มเยอะที่สุดนะครับ สำหรับใครที่อยากดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่กดแล้วก็ไปดูคลิปได้เลยนะครับ
ไหน
ตอนนี้พี่อยู่ไหนวะ
ใต้ของ ผมก็ไม่รู้ผมอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เดินไปก็ไหนไม่ได้โคตรมืดเลย
โอ้ไฟลามอ๋อตรงนี้มีต้นไม้อยู่แจ๋ว
นี่ไก่ เราต้องฆ่าไก่นะครับ
ไม่ตัดไม้ก่อนพี่สำคัญมากถ้าอุปกรณ์
เราต้องเอาก่อน
<laughs> พี่ผมเอาอุปกรณ์ก่อนนะ
เวลสาม
ตอนนี้เราอยู่กับ
พี่
ตอนนี้เรากำลังตาบอดนะครับ
จริง นี่ไงบัฟที่มืด
จำลองการตาบอด simulator
อ้าวโคตรมืดเลยนี่ไงต้นไม้ นี่คือแสงสว่าง ก็แปลก
วางจากไฟพี่เองเผาต้นไม้
ครับ
สว่างแน่นอน
ครับ ครับท็อตก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
เขาช่วยอะไรก่อนมันมืดอยู่แล้ว
นั่นแหละเขาก็ว่า
นี่ต้นไม้
แล้วใคร แล้วใครจุดไฟข้างๆผมอ่ะ
พี่ไม่รู้พี่ตัดไม้อยู่
เวลามันจะมีช่วงที่มันกระพริบอะคือจอมืดเลยเว้ย
มืดมืดตื้อตื้อเลยพี่
ใช่โคตรไม่ชอบเลย
โอ้เล่นยากนะเนี่ย
ยากพอตัวผมสู้ชีวิตอยู่
ได้เวลหนึ่งแล้วนะ
เออเออเอ้ยซอมบี้ซอมบี้
ดีอะดีประเด็นอะ
ไอ้มึงตอนนี้มึงอยู่ไหน
พี่อยู่ไหนวะเนี่ย
เอาละครับตอนนี้เราหาทางกลับบ้านไม่เจอนะครับ
เราก็ผีชีพก่อนผีชีพ
ไปเลยครับ
พี่ อยู่ไหนวะ
ต่อบล็อกขึ้นสูงๆแล้วก็พีชีพหว่าวัน
ไม่ก่อนจมน้ำมันดีกว่า
ที่อยู่ในป่าเว้ยป่าที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากป่า
ความสูงยี่สิบบล็อกพีชีพเอาไม่ตาย
ไม่เห็น
ผมไม่นะ
นี่
ระหว่างพูดแล้วมันก็มืดกับพริบอะเข้าใจปะ
ไม่ครับผมไม่กระพริบแล้วอะ
อ๋อน่าจะอยู่ที่สว่างไงไม่ได้อยู่ที่มืดหรือฝนตกมันจะไม่กระพริบ พี่ก็ไม่กระพริบ แต่ก็ยังมืดอยู่ดี
ตัวนี้มัน นี่ไงอยู่ในเอ้ย skeleton เอาเวลเอาเวลเอาเวล
เดินไปแบบไม่มีความหมายมากเลยไม่มีจุดมุ่งหมายอะตอนเนี้ย
ไม่มีจุดหมาย
นี่ไงเสือ
อยู่ในที่มืดก็เวียนหัวเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวก็กลายก่อนจะกลายเป็นคนกลัวความมืดแล้ว
เราต้องชนะความกลัวนั้นโดยการ ต้องทำชา
ถึงเวลยี่สิบแล้วกลับเป็นคนปกติ
ใช่ ตอนนี้เหมือนเหมือน
อืม
เหมือนคนตาบอดอะ ตาบอด
ไม่เป็นคนบอกจริงๆ
ใช่ แต่ติดอย่างหนึ่งมันไม่มีไม้เท้าพี่
ก่อนก็สร้างขึ้นมาเลย
ไม่ มันจะเวลห้าแล้วนะมันจะเวลห้าแล้ว
เดิน พี่คิดว่าพี่เดินวนวะ
เดี๋ยวมาผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
อุ้ย เผาไม้ดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเผาเนื้อ
โอ้ไม่น่าเมือง
อันนี้ตอนนี้กลางวันหรือกลางกลางคืนน่ะ ยังไงเจอเมืองแล้ว อ๋อฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อติดพิษนึกว่าตายมุมกินได้เออ
โอ้ไม่นะดาบพัง อ๋อตรงนี้ตรงดักหมอนเลยสวย
รู้สึกหลอนเสียงซอมบี้
เอ้ย ตอนนี้น่าจะตอนกลางคืนแล้วเนี่ย
หลง
โอ้โหแบบเวลขึ้นยากมากแล้วเนี่ยเวลเจ็ดแล้วเว้ย มีอะไรทำแล้วก็ทำแบบขุดเป็นรูหนีแล้วกัน ว้าว
มืดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
มันช่างมืดมาก
เออเอ้ยยังไงเจอแล้วได้เวลาฆ่า เวลหกแล้ว
ว้าแย่จัง อืมคราฟอะไรดีวะ งั้นขอเอาไม้เผาไม้ก่อน อ่ะผู้ท้าชิงเราออกไปแล้วหนึ่งคน เขาติดธุระไม่เป็นไรเหลือเราสองคน เอายังไงต่อวิน เอาแบบเวลเท่าไหร่
พรุ่งนี้พอว่างถึงบ่ายโมงพรุ่งนี้ค่อยถ่ายไหมก็ได้
พรุ่งนี้ผมว่างทั้งวันอ่ะ
โอ้พรุ่งพรุ่งนี้พี่นี่วะพี่ติดถ่าย one piece เวลเก้าแล้ว วินเราเอาเวลเท่าไหร่ดีวิน
สิบห้าสิบห้า
โอเคผู้ท้าชิงเหลือสอง
ผมจะไป สาดเจอมอน
ตอนกลางคืนนี่แหละความเวลง่ายสุดแล้ว
แต่ผมไม่เจออะไรเลยพี่เศร้าใจ
แล้วแล้วยืนนิ่งเว้ยเดี๋ยวก็นี่ไง creeper ไม่ไม่ต้องการตัวนี้
ผมยืนนิ่งนานมากพี่ประมาณห้านาทีมันยังไม่มาตัวเลย
ทำไม creeper มันมาบ่อยจังวะ โอ้โห ซอมบี้มึงไม่คำรามอะไรมาเลยเนาะมาปุ๊บตีเลย ใครปักท็อตจุดเกิดเยอะขนาด
อุ้ย ก่อนว่าผมปากให้สว่างเสร็จแล้วผมก็โทรบอก
จริงปักเยอะไปมีแต่มอนอะไม่เกิด
เฮ้ยชีพอุดอุด
ถ้ามีคนเยอะๆเราเราทำฆาตกรได้นะเนี่ย creeper อีกแล้ว เดี๋ยว skill อยู่ไหน หรือไม่ว่าขุด redstone ก็ได้ก็ได้เวลเยอะเหมือนกัน ต้องรอกลางคืนปะวะ นี่เป็นทางเลือกที่ดีถ้ารอ ตอนนี้ไม่เจอตัวอะไรเลย เรื่องอะ
ผมติดอยู่ในถ้ำน้ำ
โอ้ไม่ พี่ก็แค่เดินวนไปเรื่อยๆแหละ แต่เวลจะสิบสองแล้ว โอ้ไม่นะมีคนมาก่อสร้างอะไร
พี่ พึ่งได้เวลไหม
ได้ได้ได้ค่าพึ่งก็ได้เวล
เจอผึ้งบินผ่านหน้าไปอยู่ ลงเหมืองหาทานก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ได้เวลไง ไอ้หมอนไม่เกิด
ตรงนี้มันโล่งแล้วมันไม่มีอะไรเลย
เอ้ยเอ้ย ซอมบี้
เฮ้ย skeleton skeleton
โอ้ยซอมบี้สามตัวโอ้ยโอ้ยใจเย็นดาบจะพัง
โอ้เกือบตาย
แตก จะสิบสี่แล้ว
โอ้ตายไม่นะ ไปทำอุปกรณ์สำคัญก่อน
ไม่น่าดาบจะพัง เอาตายเฉย ทำอุปกรณ์สำคัญเหมือนกัน ดาบอะ
ดาบหินก็เกินพอแล้วพี่
ตาย เอ้ยเยอะจังวะ ใจเย็นยังไม่ได้คราฟดาบเลยเอ้ยคราฟแล้วแต่ยังไม่ได้หยิบออกมา ไม่ได้เหล็กจากซอมบี้ โอเค
ไม่เขตสวรรค์นา
ได้จะเยอะนะ
หน้าดูไม่น่ามีทำให้
ก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ อืม creeper ตูม ยี่สิบสี่แล้ว
ไปโดนยิง เหมือนจะหมดแล้วนะ
เจอมอนเลยวะ ว่าแย่จัง ไอ้เหี้ย creeper อีกแก เกือบตายเหลือครึ่งเหลือหนึ่งหัวใจ เราควรทำอะไรดีวะ เฮ้ยวัว มีมอน โอ้ไม่นะ ใครมาเข้าทำแล้วปากฮอตวะเนี่ย เยี่ยมไปเลย ต้ม ระเบิด เว้ยเอาหมู ได้มันนิดนึง เอาแก แก อยู่ไหน คือมอน
เรียบร้อย
ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ นี่สกิล อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
เอาตายจำพิกัดไม่ได้ด้วย
เอ้ สเกลอีกแล้วอยู่ไหน
Enderman
จะบอก อยู่ในน้ำเหรอวะ โอ้สเกลอยู่ในน้ำไม่อยากลงไปสู้หรอก
ผมเจอ Enderman พี่
เจอเหมือนกันก็อยู่ด้วยกัน
มองผมอยู่ไหน นี่ไง
โอ้ไม่นะ ขอมอนหน่อยครับ
Enderman ไปไหนแล้ว
ไม่รู้ว่าทำไมไม่จ้องหน้ามันอ่ะอุ้ยสเกลเยอะ
จ้องไว้แล้วนะแต่มันไม่มอง
โอ้สเกลสองตัวเยอะ combo combo แบบมองไม่เห็นด้วยนะ
โอ้ย
โอ้โหสเกลสองตัวใครจะสู้ได้
ผมสู้ได้นะผมสู้มาแล้วกับซอมบี้สี่ตัว เมื่อกี้
ซอมบี้ไงอันนี้สเกลสองตัว
ไม่ซอมบี้สี่กับไอ้ skeleton อีกสองนะพี่
ที่ไม่มีโล่ไงตัวเปล่าๆ
ก็พี่มีก็ผมมีโล่ไงพี่
พี่ไม่ได้คราฟแต่พี่คราฟได้นะแต่พี่ไม่คราฟอุ้ยถ่าน
โล่ผมหายไปครึ่งนึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยขุดถ่านดีกว่า อุ้ย ถ่านมีน้อยว่ะ
ผมจะเจอเหมืองนะพี่เหมือนผมเจอเหมือง มอนเต็มเลย
เฮ้ยเวลอันมหาศาลแล้วก็ตาย
โอ้โห สี่ห้าตัวกำลังมุมอยู่
โอ้มันช่างมืด โอ้ไม่นะ เสียงมัน เรียบร้อยวิน พี่เวลสิบห้าแล้วเว้ย พี่ชนะวิน
ผมยังไม่แปดอยู่เลย
พี่ชนะ ปิดคลิปดีกว่า ก็โอเคนะครับสำหรับ challenge มินิเกม challenge นี้ก็ผมเป็นฝ่ายชนะนะครับครั้งแรกผมชนะไปนะครับเหลืออีกเก้าสิบเก้าครั้งในการเล่นมินิเกม challenge นะครับก็ อยากให้พวกผมเล่นมินิเกม challenge อะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ส่วน จะมีใครอยากมาเล่นด้วยก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับก็ ผมอาจจะดึงตัวมาเล่นด้วยนะพอดีคนน้อยอ้าวแล้วฝนตกโอเคเยี่ยมไปเลย โอเคตอนนี้ มี ร้อยซีซั่นแล้วก็เออร้อยซี ลิ้นกู เออ มีซีรีส์นี้มีทั้งหมดร้อย อี พี นะครับ อี พี แรกผมก็ทำแต้มไปได้แล้วหนึ่งแต้มคือผมเป็นฝ่ายชนะนะอีกเก้าสิบเก้า อี พี มาดูกันว่าใครจะแต้มเยอะที่สุดนะใครอยากเข้าร่วมมาเล่นด้วยก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ โอเค รอดู อี พี สอง ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่กดแล้วก็อย่าลืมไปกดของช่อง วินกับช่องกรด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ ช่องไว้ตรงคำอธิบายใต้ล่างคลิปนะครับ หรือก็พิมพ์ค้นหาอยู่ข้างบนนี้นะครับ ผมจะขึ้นไว้ให้นะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะครับ